เนินขอระยองนาวาครับแชมป์ถ้วย
ขออนุญาตออก
พระราชทาน
มาเล
เอาละครับเที่ยวนี้สลับสับเปลี่ยนมาดูเรือในประเภท30
ย
ฝีพายคู่ 65 ในสายเอเนินขอระยองนาวาหรือว่าเนินขอระยองนาวาเพชรน้ำค้างอยู่ร่องน้ำแดงเรือดีจากระยองตัวเรือจากในนามปทปทุมธานีเนินขอระยองนาวาเจอเพชรดำเพชรดำเพชรดำกาฬสินธุ์นาวาเพชรดำกาฬสินธุ์นาวาร่องน้ำน้ำเงินว่ายังไงครับ30 ฝีพายกระจุยกระจายกระเจิงกระเจิงบอกแล้วท่านผู้ชมทางบ้านว่าไงไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวเพชรดำไหวไม่ไหวในเมื่อเนินขอระยองนาวาร่องน้ำแดงตาตั้งอกตึงผายแหลงแสงหนีมาแล้วดูสิว่าเพชรดำกาฬสินธุ์นาวาจะทำได้หรือไม่ได
จะทำได้ไม่ได้มาดูกันสิว่าเที่ยวนี้ร่องน้ำแดงเนินของระยองนาวาพายแรงแซงหนีเพชรน้ำค้างเพชรน้ำค้างเพชรน้ำค้างร่องน้ำแดงจะพายแรงแซงหนีเพชรดำกาฬสินธุ์นาวาบนไม่ได้วี่ตีจี้ไม่ยนไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ขอสู้เพื่อศักดิ์เพื่อสีเดี๋ยวทีนี้ร่องน้ำแดงพายแรงแซงหนีร่องน้ำเงินเพชรดำกาฬสินธุ์นาวาบี้แล้ว
้
เอาแล้วเว้ยเนินคอยังหนีไม่ออกแล้วเว้ยเนินคอหนีไม่ออกแล้วเพชรดำขยี้เพชรดำขยี้เนินคอเคาะเคาะจะบินแล้ว
ว่าแล้วจะบินหรือไม่บินปีกมีไม่มีไม่รู้แต่ว่าเนินขอระยองนาวาในนามของเพนินขอระยองนาวาไปน้ำขาผายแหลงแตงหนีเพชรดำกาฬสินธุ์จี้ขึ้นมาจี้ขึ้นมาเอาละไว้เนินขอหนีเนินขอ
เดิน หนี
เนินขอเนินขอเนินขอเข้า
หนี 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 เส้นชัย
ชัย
ครับเรือเข้า เส้นชัยกรรมการไม่รอช้า ตัดสินเรือที่อยู่ร่องน้ำแดง เนินขอระยองนาวาเพชรน้ำค้างเป็นเรือชนะครับพี่น้อง